แอสตันสินค้าคุณภาพ ราคา คุ้มค่า บริการอันดับหนึ่ง
กล้องติดบ้านไร้สาย ดีไซน์2เสา รับสัญญาณดีกว่าในราคาไม่ถึงพัน ติดตั้งง่าย คมชัดระดับ Full HD พร้อมอินฟราเรดถึง 6 ดวง ของดีราคาสุดคุ้ม ไม่ซื้อไม่ได้แล้วค่ะ มาดูที่ไฮไลท์แรกกันดีกว่าค่ะ กล้องตัวนี้คมชัดระดับ Full HD เก็บครบทุกรายละเอียดชัดกลางวันสว่างกลางคืน เพราะมีอินฟราเรดถึง 6 ดวง ช่วยให้มองเห็นในที่มืดได้แบบสบายๆค่ะ และครอบคลุมยิ่งกว่าเพราะสามารถสั่งหมุนกล้องผ่านมือถือได้ ตัวกล้องหมุนได้รอบทิศทาง เรียกได้ว่าเก็บทุกมุมบ้านแน่นอนค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถดูออนไลน์ได้พร้อมกันสูงสุดถึง 10 เครื่อง และดูย้อนหลังผ่านมือถือตามวันและเวลาที่ต้องการได้อีกด้วยค่ะ เจ๋งสุดๆไปเลย และไม่ต้องกลัวว่าเมมจะเต็ม เพราะกล้องตัวนี้มีระบบบันทึกวนซ้ำอัตโนมัติ จัดการให้คุณได้ไม่ต้องเสียเวลามาลบไฟล์เลยค่ะ ที่เด็ดยังไม่หมดนะคะ เพราะเจ้ากล้องตัวนี้ยังสามารถพูดคุยกันผ่านกล้องได้อีกด้วย แม้จะอยู่คนละที่ก็สามารถพูดคุยกันได้ ซึ่งทำให้เราสามารถสนทนากับที่บ้านได้แบบเรียลไทม์ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ IP Smart กล้องติดบ้านราคาประหยัด ชัดทุกรายละเอียด และไฮไลท์สำคัญก็คือโหมดตรวจจับการเคลื่อนไหว ถ้าเกิดมีโจรเข้ามาในบ้าน กล้องตัวนี้จะหมุนตามโจรอัตโนมัติ พร้อมส่งเสียงสัญญาณกันขโมย และแจ้งเตือนเข้าโทรศัพท์ทันที สุดยอด เหนือกว่าด้วยดีไซน์2เสา รับสัญญาณได้ดีกว่ากล้องทั่วไปถึง 2 เท่า ไม่ต้องเดินสายแลน จะติดตั้งตรงไหนก็สะดวกสุดๆเลยค่ะ พูดถึงการติดตั้งนะคะ ขอบอกเลยว่าตัวนี้ติดตั้งง่ายมากๆ คุณเองก็ทำได้ค่ะ 1. ใส่การ์ดพร้อมเสียบปลั๊ก 2. ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน UC และล็อกอิน 3. กดเพิ่มอุปกรณ์ สแกน QR code ที่ตัวกล้อง ใส่ชื่อและรหัส Wi-Fi ของคุณ และเอา QR code ให้กล้องอ่าน เท่านี้ก็สามารถใช้งานดูบ้านของคุณได้ทันที เห็นไหมคะ ง่ายสุดๆ กล้อง IP Smart มีวางจำหน่ายแล้วในราคา 4,390 บาท แต่เดี๋ยวก่อน พิเศษสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้น เราจะมอบของแถมสุดพิเศษให้ เป็นตุ๊กตาลำโพง vivo น่ารักน่ารักแบบนี้ 1 ตัว มูลค่า 990 บาท กระเป๋า cross bag 1ใบ และหูฟัง iPhone ไปฟรีๆเลยค่ะ กล้อง 1 ชุดพร้อมของแถมทั้งหมดนี้ เราให้ในราคาเพียง 990 บาท ฟังไม่ผิดค่ะ 990 บาทเท่านั้น พร้อมรับประกัน 1 ปีเต็ม จัดส่งรวดเร็วถึงหน้าบ้าน เก็บเงินปลายทาง มีบริการหลังการขายตลอดการใช้งาน ด่วน โปรเด็ดๆแบบนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ รีบซื้อนะ
แอสตัน ชัดชัวร์ทุกมุมมอง